นายช่างทำอะไรอยู่ครับผม
ผมขึ้นไปเช็ครูปร่างของหลังคาครับว่าช่างเขาเชื่อมโอเคไหมแล้วก็ slope องศาอะไรได้ไหมตำแหน่งเหล็กขนาดเหล็กว่าถูกต้องหรือเปล่าครับผมว่าช่างเนี่ยทำงานเรียบร้อยหรือยังถ้าเรียบร้อยแล้วผมก็จะให้เก็บสีรอยเชื่อมแล้วก็ทำการยิงแปมุงหลังคาในขั้นตอนต่อไปครับผมการตรวจเหล็กตรวจอะไรเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้ครับ ถ้าถูกต้องแล้วก็ดำเนินการต่อ
เอ่อแล้วบางหลังทำไมผมเห็นโครงหลังคาเป็นสีเทาบ้างสีแดงบ้างครับนายช่างอันนี้บ้านหลังนี้เขาเลือกสีนี้หรือเปล่าครับในเรื่องของโครงหลังคา
เรื่องสีเทาบ้างสีแดงบ้างผมว่าน่าจะพวกคุณน่าจะหมายถึงสีกันสนิมใช่ไหมครับที่จริงอ่ะมันเป็นแค่แบรนด์ ถ้าที่ใช้บ้านสีแดงมันเป็น ที โอ เอ Red Oxide ก็จะเป็นสีแดงส่วนอันนี้มันเป็นตาเป็ดก็จะเป็นสีเทาแต่คุณสมบัติในการป้องกันก็คือป้องกันสนิมเหมือนกันครับไม่ไม่ได้ห่วงเพราะว่าตัวเนี้ยไม่ใช่สีโชว์เป็นสีกันสนิมเฉยๆเราสามารถเลือกสีอะไรมาทาก็ได้ที่มันมีคุณสมบัติป้องกันสนิมครับแค่นั้น
โอ้
ส่วนบ้านที่มีการโชว์เหล็กโชว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทาสีกันสนิมพวกสีเทาสีแดงอย่างเงี้ยที่มีคุณสมบัติป้องกันสนิม พอทาสีกันสนิมเสร็จปุ๊บเขาก็จะลงสีจริงอีกทีนั่นคือสีน้ำมันจะเป็นการโชว์ความสวยงามของสีละประมาณนี้ครับผม
โอ้แล้วงานต่อไปนี่จะเป็นงานอะไรครับหลังจากตรงนี้เสร็จนายช่าง
งานจากโครงหลังคาเสร็จปุ๊บก็จะทำการมุงหลังคา มุงหลังคาเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มเป็นงานก่อครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูงานก่อกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างให้ความรู้ด้านงานก่อครับผมครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมฝากติดตาม อี พี หน้าว่าเราจะพาไปดูอะไรฝากติดตามรายการนายช่างจะเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อไปครับผมว่าเราจะพาไปดูตรงไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ